ใหญ่แน่นอน <laughs> ดูดูจากทรงแล้ว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า พระทรงเนาไทยชาติด้วยศาสตร์ศิลป์ สมพระนามพระวิสิต ศิลปิน สองสรรเสริญมิสุดสิ้น องค์สิรินธร
อ๋อแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งการเลือกเพลงนะก็ส่งผลเหมือนกันทั้งในเรื่องของโชว์แล้วก็ ส่งนักร้องด้วยนะคะเออถ้าเลือกเพลงดีเปิดช่องนักร้องเยอะๆเนี่ยนักร้องก็จะได้ใช้ศักยภาพเต็มที่ด้วยเหมือนกัน
ภาพภาพหนึ่งที่ซึ้งตรึงดวงใจ
เข้าแบบเข้าแม่นเลยอะ
ประชา ไทย ในพระบารมีพระองค์สมเด็จพระกนิษฐา ทรงพระปรีชาสูงส่ง จักรีราชวงศ์ทรงเป็นมิ่งขวัญ ประชา
เข้าแบบโบ๊ะเลยนะเมื่อกี้เข้าแม่นเลยนะคะ เข้าแข็งแรงเข้าแม่น
องค์นารีศรีพไทยก้องลา ด้วยพระ ปรีชามหาศาลทรง ดำเนินย่างรอยพระบาท ประพาส ถิ่นไทยทั่วทุกแดนดินตามรอยยุคลบาทแห่งองค์ภูมินทร์ ปัดปวงภัยสูญสิ้น
โอมิน
ด้วยพระทัยเมตตา
เม ตแต่ได้ตัวไหลสักหน่อยหรือไม่เม เม ตา แต่ดูดูนักร้องเนี่ยรู้เลยนะคะว่ามีประสบการณ์เนาะ คือนอกเหนือจากจะมีเรื่องของทักษะแล้วมันจะมีความลื่นไหลบางอย่างมีความโฟลว์เนาะ
น้อมใจเชิดชูพระทรงปรีชาเชี่ยวชาญภาษา ท่านทรงเป็นอง ศิลปิน เอกองค์ด้านดนตรีเชื่อมไมตรีทุกถิ่น
ทุกถิ่น
ได้ยินยกย่องพระนามเรือเกรียงไกร ทรง เป็นขวัญใจ ไทยชาติเหล่า
โอ้อันนี้ดี
ราชซึ่งในพระองค์เหลือเกินทรง เป็นร่มโพ ตระหง่าน แห่
โหนักร้องดีอ่ะ
กิ่งไปทั่วทุกแดนดิน สืบสานการดนตรี กวีศรี ศิลป์เป็นแรงให้ศิลปินสร้างงานศิลป์ทั่วแผ่นดิน
สร้าง
ไทย
โอ้โห
สุภาพี วิสิตศิลปิน
โห
ทั้งศาสตร์ศิลป์
ทำโชว์เปิดช่องนักร้องทั้งกระดานเลยนะคะนี่โอ้มีของดีแล้วใช้ได้เต็มเปี่ยมเลยอะ
ทรงอุปถัมภ์ คีตคัมภีร์กวีวรรณกรรม
ได้ใช้หมดเลย
ถ้าช่วยชี้นำรอบด้าน
นะคะ เพลงส่งนักร้อง ทางเพลงส่งนักร้อง
สมเด็จพระเทพรัต
ให้นักร้องได้โชว์ skill
นราชสุดา
นะคะ แล้วเอื้อต่อโชว์โอ้โห
ทรงสูงสง่า งามตระการ เราชาวไทยล้อมรวมดวงจิต เชิดบูชิต องค์ราชกุมารีเชิญเทวันเทพไทยทุกที่ บารมี แห่งองค์สยามเทวา ประทานพระพรประเสริฐเลิศใดใต้ฟ้า ให้องค์ขวัญใจประชา ขอ พระองค์ อา
อ๋อเป็นช้างใช่ไหมคะใช่ไหมเฮ้ยขนลุก
ทรงพระ เจริญ
เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสัญลักษณ์ของอะไรอะค่ะไม่ถ้าเข้าใจผิดต้องขออภัยนะคะเหมือนเป็นแบบ เหมือนดูใหญ่ดูเป็น ไม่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 แน่ใจว่าเป็นว่าเป็นอะไรเนาะแต่มองมองว่าเป็นเหมือนแบบ เหมือนมีช้างด้วยอะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ
โรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
โอ้ โห ใช้
สวยและงดงามมากค่ะบอกเลยว่าโชว์นี้เหมือนโชว์วัฒนธรรมเลยค่ะครู
ใช้ skill นักร้องได้แบบ เต็มเปี่ยมเลยนะ
น้องนักร้องนำค่ะแนะนำตัวให้เราได้ฟังนิดนึง
เต็มเปี่ยมนะ